สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะผมตั้นTHIS TANK กลับมาอีกแล้วการแต่งปืนตามหนังนะครับผมคลิปนี้จะเป็นหนังเรื่องอะไรไปไม่ได้ครับผมเป็นการเก็บหนังเรื่องนี้ให้ครบทุกภาคเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือ John Wick Chapter 3นั่นเองนะครับผมเป็นภาคที่ผู้บ่าวจอห์นวิกเราโดนไล่ล่าอย่างหนักเลยฮะ
เสียงปืนเช้าพี่บ่าวจอห์นวิก จอห์นวิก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 จอห์นวิกจอห์นวิก
ฮึ
อะไร ยกสองมือนี่หมายความว่าเลิก
พ่อตาย
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเอ้ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเราเข้าไปดูแต่งปืนจอห์นวิกภาคสามภาคโคเสียง <coughs> เราเข้าไปดูแต่งปืนตามหนังจอห์นวิกภาคสามกันเลยครับแต่ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะใครที่กำลังหาร้านเติมเกมแบบคุ้มๆอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำนี่เลยเติมโค้ดเกมเติมโค้ดเกมมีบริการเติม ซี พี ของ Call of Duty ด้วยแถมราคาถูกกว่าเติมเองต่างหากแล้วก็ไม่ใช่แค่ Call of Duty นะฮะมีทั้ง Valorant อาร์ โอ วี Free Fire Overwatch Genshin และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะและสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผมใช้โค้ด พี จี THIS TANK ลดเพิ่มไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบบาทนะฮะเรียกได้ว่าถูกแล้วถูกอีกเลยทีเดียวฝากด้วยครับเติมโค้ดเกมบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าราคาโคตรจะคุ้มมาดูปืนที่ผมจะแต่งก่อนดีกว่านะฮะจะเป็นตอนฉากนี้เลย เริ่มต้นที่เบสนะครับผมมาใช้เป็น Bass P ก่อนที่เราจะไปแต่งนะฮะเราก็มาลองชิมแบบคลาสสิกกันเลยดีกว่า โอ้โหเอาอย่างจัดสี่ตัวติดแล้วมามาดูของแต่งกันดีกว่าของแต่งอันแรกจะเป็นบาเรลจะเป็น สิบสอง นิ้ว Bren เอส แซด สามสิบหก นะฮะอันที่สอง Muzzle จะเป็น Bren Pendulum นะฮะต่อมาที่เลเซอร์จะใช้เป็น AccuShot ห้า เอ็ม ดับเบิลยู Laser นะครับผม Optic จะใช้เป็น เอ็ม โอ พี วี สี่ Stock จะใช้เป็น Level สิบ นะครับผมแล้วเราก็จะได้ปืนของผู้บ่าวจอห์นวิกมาครอบครองนะครับผมต้องเอาไปลองแล้วว่าดีขนาดไหนในเกมแต่เดี๋ยวก่อนเท่านี้ยังไม่หมด
ผมต้องการปืนเพิ่มอีกอะพูดด้วยคำเดียวตามไป
ปืนอีกกระบอกนั่นก็คือ shotgun Expedite สิบสอง หรือ Benelli เอ็ม โฟร์ นั่นเองแต่ส่วนในภาคสามนี้จอห์นวิกจะใช้เป็น Benelli เอ็ม ทู นะฮะยิงตูดยิงหลังกระสุนโคตรน้อยเลยเว้ยทุกคนแถมใส่ช้าต่างหาก shotgun นี้แต่งไม่ยากครับผมมันมาทรงเดียวกันแล้วฮะแต่งน้อยใส่แค่ Bryson Reverb ห้าสิบห้า สต็อกครับนี่เป็นพันท้ายแบบนี้นะแล้วก็ใส่ในส่วนของโบนะครับผมจะใช้เป็น Expedite เอช แซด สาม นั่นเองนะฮะนี่มันจะออกสีทองทองเห็นไหมทุกคนเหมือนกันในหนังสุดๆต่อมาก็คือจะเป็นลูกกระสุนนั่นเองนะครับผมในหนังเนี่ยจอห์นวิกต้องเจอกับศัตรูที่เกาะหนาใช่ไหมมันก็เลยเอากระสุนที่สามารถเจาะเกาะได้
กระสุนเหล็ก สิบสอง เกจ ใช้เจาะเกราะได้ โอ้ เจอกัน
ผมก็เลือกเป็น สิบสอง เกจ Explosive นะครับผม ถึงในหนังมันจะไม่ใช่ Explosive ก็เถอะนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่า Explosive เนี่ยน่าจะเจาะเกราะได้เหมือนในหนังมากที่สุดแล้ว นี่ครับ แล้วเราก็จะได้ปืน shotgun Benelli เอ็ม ทู ของจอห์นวิกมาใช้นะครับผม แต่สีไม่ดำสนิทเท่าไหร่ ตรงพันท้ายมันแต่งสีไม่ได้นะฮะทุกคน มาในส่วนของ Equipment นะครับผมใช้เป็น Flash Grenade แล้วก็ Throwing Knife นะครับผม เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกภาคเลย ผมจะใส่เป็นตัว Throwing Knife ตลอดเหมาะกับพี่แกสุดละ พาไปดูใน Firing Range กันก่อนดีกว่านะครับผม นี่แต่งมาแบบจัดเต็มเหมือนอย่างจัดนะฮะ หนังจอห์นวิกนี่คือแต่งปืนไหนก็ฟินทุกปืนเลยเว้ยทุกคน ดีต่อใจสุดๆอะทุกคนว่าเป็นไงกันบ้างฮะ เหมือนไหมฮะ ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ไหนดู shotgun บ้างสิ Benelli เอ็ม ทู shotgun ที่โคตรเท่นะ ผมโคตรชอบอะจังหวะที่แบบสู้กันในโรงแรมอะโอเค เราไปลองเล่นกันในโหมด multiplayer กันก่อนเลยฮะ ว่า multiplayer จะแจ่มหรือเปล่า ไป ไปเลยวู้ฮู้มาในโหมดของ multiplayer อุ้ยทำไมมันดู map มันใหญ่จัง โอ้โห shotgun เข้าหัวโคตรเท่ระเบิดเข้าบ้าน ชาร์จเข้าบ้านต้องใช้ shotgun แล้วฮะ เราสู้ระยะไกลกับเขาไม่ได้ฮะ เราต้องเข้าระยะใกล้ จากนี่ไงระยะใกล้ที่ผมกินขาดพูดเลยนี่ข้างหน้าข้างหน้าผมเข้าได้นี่ละ shotgun <laughs> เจอ shotgun เข้าไปได้ยินเสียงนะจ๊ะไอ้หนุ่มนี่เข้าฝั่งนี้เลย นี่นะ <laughs> จะมาสู้เหรอเปิดแง้มไปโอ้ยโอ้ยใครยิงวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเป็นเพื่อนตัวเองเลยทำไมมันยิงกันโดนได้ด้วยอยู่นี่เลยเนี่ยทำอะไรจ้า ยู วี ผมยังอยู่นะนี่ไงสองตัวติดวู้ฮู้ทำอะไรนี่แน่ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าคนอยู่ฝั่งไหนกันบ้างน่าจะฝั่งข้างหน้านู่นฮะอืมระยะใกล้อุ้ยโอ้โหงานเข้าแล้วทุกคนโอ้โหวัดกับมันไม่ไหวจริงเว้ยปืนผมมันยิงระยะใกล้อ่ะเออมาดิสนายจะสู้ก็ได้มาดิมันไส้พวกนี้นานแล้วยิงระยะไกลกันจังเลยปืนผมระยะใกล้ยิงกันไกลกันจังโอ้โหมีคนเห็นผมนี่ไงไอ้นี่ได้เห็นผมค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนไปอืมโดนอีกตัวอืมชาร์จบ้านมาพักกันชาร์จอืมพักกันชาร์จบ้านมาดิวู้มันจัดมีคนเข้ามาในนี้ละอืมอืมชุดเทคโนโลยีมันกันกระสุนเจาะเกราะไม่ได้หรอกเพื่อนเห็นนะเห็นเห็นเงาเห็นเงาเห็นเงานะครับเอ้ยเข้าหัวไปดิถือว่าใช้ได้ครับกับเซต John Wick Chapter 3 นะครับโคตรแจ่มเลยยิงแล้วแบบฟินมากเลยทุกคน <laughs> นี่ครับแล้ว skin ชุดผมนี่เรียกได้ว่าเหมือนสุดใช้คุ้มสุดๆฮะและซีซั่นห้านี้ดันมีหมามาด้วยเข้ากันเข้ากันสุดๆเลยทีนี้เราเข้าไปยึด B ดีกว่านะทุกคน <laughs> เพื่อนมันโดนกัดคอไหนไหนไหนต้องวัดละคนนะไปวัดละคนก่อนนี่นี่นี่พวกที่มันยึดอยู่ในดีผมว่าน่าน่าสนใจแล้วยึดกันในแบบว่าในบ้านด้วยฮะเราชาร์จได้สบาย อืมเรียบร้อย มีดปลาเลย เอาเรื่อง โอ้โห ผมเจอ shotgun รุ่นน้องรุ่นน้องมันรัวกว่ารุ่นพี่เรียบร้อยเลยฮะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะขอ finish หน่อยดิผมมีท่าหมาใหม่มา กัดมันเลยโบลูกพ่อกัดกัดจมดินเลยหมาจนหวิกชื่อไอโบวะ
Enemy soldier
กัดไปครับ อืมล่วงหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยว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  เออล่วงสอง อืมเก็บหมดครับจอห์นวิกเก็บหมดจอห์นวิกเก็บเรียบวู้มันจัดนี่ไงนี่ไงนี่ไง
Located.
ตัวหนูตัวหนูเรียบร้อยล่วงตัวหนึ่งขอ finish หน่อยดิขอ finish หน่อย finish หมาเฮ้ยไอ้เพื่อนโอ้โห เพื่อนแม่งนิสัยไม่ดีผมจะ finish ซะหน่อยนายแย่ง footage ให้ท่านผู้ชมดูรู้ไหม โอ้ระยะไกลระยะไกล ระยะไกลไกลโขด้วย
Falling behind. Clock ticking.
วู้ฮู้เหมือนข้างหลังจะมีคนเลยไหม ผมเอาไอ้ไฟลงแล้วโดนไหมเรียบร้อยเต็มกระบาล <laughs> ผมหน้าเรียกได้ว่าลงเรียกไอ้ไฟลงดักหน้าเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยขอหมากัดหน่อย ง่ำไข่มันเอาไม่ใช่นะง่ำแขนมัน เรียบร้อยไอโบลูกพ่อง่ำไปแล้วนี่แหละฮะเราไม่เข็ดเราไม่เข็ด เรียบเรียบร้อยเลยครับ อืมตายเร็วๆหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนะใช้อะไรกินกัน เรียบร้อยอืมห้าวเฮ้ยโอ้โห ทำไมมันมีระเบิดวางพื้นอยู่นี่วะเนี่ย
Enemy soldier incoming.
อืมนี่ ซวบห้อย อืมยิงมันจัดจัด เรียบร้อยตายหมด eliminate เอ้ยเดี๋ยว ทำไมเพื่อนเราขึ้นขึ้นว่า down แต่ว่ามันยังวิ่งได้อยู่มัน hack อะ
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โหมันหนีเข้าบ้านมาแล้วอย่างนี้ชอบเลยฮะ
I got
ไปไหนแล้วเนี่ย
We're advancing on the zone.
ไปไหนแล้ววะ โอ้โหระเบิดแม่งเลย <laughs> ระเบิดด้วยกันไปเลย <laughs> วางไว้เยอะดีนักไงล่ะโดนระเบิดตัวเองไปนะนะสมหน้า โอเคจบแล้วครับทุกคนได้ที่ห้ายิงไปทั้งหมดสิบสองตัวเอาจากความรู้สึกนะผมรู้สึกว่าผมยิงมันเว้ยแต่ว่ายิงยากไปหน่อยเพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะเล่นระยะใกล้นะทุกคนพอมาเล่น Warzone หรือพวก map ใหญ่พวกนี้แล้วมีเกราะสามเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงตายยากแต่ถ้าระยะใกล้นี่คือแนะนำเลยโคตรแจ่มแถมดีต่อใจต่างหากโอเคคลิปนี้ก็ต้องมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องผมด้วยนะครับอยากให้แต่งปืนตามหนังเรื่องไหนในคลิปหน้าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหามาให้ถ้าแต่งได้เดี๋ยวผมจะเอามาแต่งให้ดูโอเคไปแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้